สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้สาวจันกสิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะ อยู่ในครัวคือเก่านะจ๊ะ เปิดเตาก่อนจ้ะ เสียงกสิดังจังหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดง่ายๆค่ะ เดี๋ยวสิไปตั้งเมนเอบ่ทันได้ตั้งอยู่นะ บ่ทันได้ตั้งเอคอนเทนต์อยู่ได้เฮ็ดกับข้าวอีหยังนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสาวจันพาเฮ็ดกับข้าวอีหยัง <laughs> มารับมาชมกันได้เด้อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม รอให้น้ำมันมันร้อนจักหน่อยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะ เนี่ยใส่กระเทียมลงไปเด้อจ้ะ ใส่กระเทียมแล้วก็ทอดให้หอมๆนะ อืม นะก็ฟ้าวเอาเห็ดใส่เห็ดหอม เห็ดหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะ อืม เตรียมไว้เราก็ผัดไปเลย เนี่ย เริ่มหอมห่วยๆแตะจมูกแตะดังแล้วเด้ <laughs> โอ้ยขอโทษค่ะ ผัดไปจนหอมแล้วล่ะค่ะ อืม ผัดไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม อืม ผัดให้หอมๆ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปพี่น้อง เดี๋ยวสิไปตั้งคอนเทนต์เอาที่หลัง ใส่ไข่ลงไปค่ะพี่น้องคะ สี่หน่วยอยู่น่ะ ไข่สี่หน่วยเนาะค่ะ เราก็คนนะ คนในกระทะนี่ล่ะ เออ เบิ่งเอาเด้อว่าสาวจันสิเฮ็ดอิหยังนะคะ กับข้าวง่ายๆ เพิ่มไฟเข้าไปอีก ให้ร้อนๆนะคะ เราก็คั่วไข่กับเอเนี่ยล่ะค่ะ ผสมกับไข่กับเอเห็ดหอมเรานี่ล่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนไข่สุกพอส่ำหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยปรุงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปตั้งคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ตั้ง เบิ่งไปเรื่อยๆกันเด้อ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ เบิ่งโฆษณาโฆษณาให้สาวจันเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีสนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ควนวือวือล่ะพี่น้อง นี่เฮาเสร็จแล้วเฮาก็สิใส่ไอ้เนี่ยลงไป รีไฟจักหน่อยเดี๋ยวมันสิไหม้ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ใส่เนี่ยต้นหอมเฮานี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยต้นหอมเนาะค่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเฮากับปรุงเลยล่ะพี่น้องบัดนี้เด้อคนจักหน่อยให้ไข่เดี๋ยวไข่มันเห็นบ่เนี่ยไข่มันเป็นก้อน คนจักหน่อยก่อนเดี๋ยวไข่มันสิเป็นก้อนพี่น้องมันสิบ่เข้ากันเด้ บ่แม่นมันตกหรอบ่ทั้งพุ่น ผักตกเสียดายเด้ อืม แต่ว่าเป็นตาแซ่บบ่ อาหารแบบ รวดเร็วทันใจเขาว่า อืม พ่อบ่ให้ไข่มันเอเป็นก้อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ตัก เห็นไหมจังสิ คนคน โอเคปรุงได้จ้ะ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอุ้ยพี่น้องมันบ่ลง บ่ลงอุ้ยคือสิเฮียคักเนี่ย อ่ะ แม็กกี้นะคะซอสแม็กกี้ ซอสหอยนางรมปรุงตามใจชอบเลยนะคะอืม ใส่เอ ซอสซีอิ๊วดำจักหน่อยพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะจ๊ะพอให้มันเป็นสีสัน นี่ บานี่ซ้ำนี่ละพี่น้องเข้ากับคน ปรุงเสร็จแล้วก็คน เห็นบ่มันหอมหอมซีอิ๊ว ดำนะ บ่แม่นเชฟกระทะแตกได้เนี่ยเชฟกระทะดำ เชฟกระทะดำ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สาวจันจะไม่ค่อยชอบใส่น้ำตาลหรอกค่ะนะคะเพราะว่ามันหวานอยู่แล้วอะไรนะอ่า ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าหวานอยู่แล้วนะจ๊ะอืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า เนี่ยเสร็จเรียบร้อยเขาก็ใส่พริกลงไปพี่น้อง ใส่พริกลงไปมักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยตามใจชอบเฮานี่ล่ะพี่น้องคะ ทำอาหารตามใจ ปากเราเองนะจ๊ะรสชาติเราเองเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จค่ะพี่น้องปิดไฟได้เลย นี่ ปิดไฟแล้วนะจ๊ะ คนต่อจักนิดนึง เห็นไหม น่าทานไหมพี่น้อง เสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยนะคะ ใส่ถ้วยของเรานะคะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ ใส่ตักใส่เลยนะคะ มึงเจ้าสิเป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่าเดี๋ยวค่อยอุ้ย ควนวือวือเลยเนาะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ อาหารเย็นนี้นะคะอืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บเบิ่งนะ อืม เสร็จเรียบร้อย คิดค้นเมนูเองนะจ๊ะ เมนูกระทะดำ <laughs> เชฟกระทะดำ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เป็นยังไงเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่จ๊ะวะแซ่บอีหลีได้เนี่ยแซ่บกระทะ เชฟกระทะดำนะจ๊ะ กะสำหรับคลิปนี้กะ ขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะพ่อแม่พี่น้องทั่ว เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้จันปาริสขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ